จะไม่ต้องก้มลงไปเหมือนที่เราเคยใช้ไม้ถูพื้นเนี่ยที่เราจะต้องแบบว่าก้มก้มถูถูอย่างนี้ใช่ป่ะคะสวัสดีค่ะกล้วยรีวิวอาทิตย์นี้กลับมาอีกแล้วค่ะใครเป็นเหมือนกล้วยบ้างคะเวลาที่ถูพื้นที่บ้านเนี่ยกว่าจะถูเสร็จเนี่ยก้มก้มเงยเงยเล่นเอาปวดแอวปวดหลังไปหมดเลยแต่วันนี้ที่บ้านกล้วยมีตัวช่วยแล้วค่ะกับไม้ถูพื้นไฟฟ้าไร้สาย LED ของ alectric ตัวนี้เลย ไม้ถูพื้นไฟฟ้าไร้สาย LED ของ alectric ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น d260 ค่ะซึ่งแกะกล่องออกมานะคะข้างในก็จะมีตัวเครื่องแบบนี้มาให้ค่ะก็จะเป็นตัวเครื่องสีขาวนะคะและบนตัวเครื่องนะคะก็จะมีช่องใส่น้ำอยู่ตรงนี้ค่ะและบนข้างหน้าเครื่องนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเวลาที่เราชาร์จแบตหรือเวลาที่เราเปิดเครื่องเนี่ยก็จะมีไฟสถานะแสดงแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ค่ะและส่วนข้างหน้าเครื่องตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นรูที่เอาไว้สำหรับพ่นน้ำค่ะและตรงนี้นะคะก็จะมีไฟ LED เอาไว้ส่องสว่างเวลาที่เราใช้ไม้ถูพื้นด้วยค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะมีรูที่ชาร์จแบตค่ะและนอกจากนี้นะคะก็จะมีด้ามจับมาให้ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาประกอบกันนะคะส่วนบนตัวด้ามจับนะคะก็จะมีปุ่มเปิดปิดค่ะแล้วก็ปุ่มพ่นน้ำค่ะ แล้วก็จะมีถ้วยตวงน้ำมาให้เรานะคะ1ถ้วยค่ะพร้อมกับอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟค่ะและสำหรับตัวเครื่องนะคะถ้าหากว่าเราหงายขึ้นมานะคะตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นแผ่นเมจิกเทปค่ะที่จะให้เรานะคะเอาผ้าตัวผ้าถูพื้นที่เขาให้มานะคะแปะลงไปค่ะซึ่งบนตัวผ้านะคะก็จะมีขนทั้งหมด3ชนิดด้วยกันค่ะตัวรอบนอกนะคะก็จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะเอาไว้เก็บฝุ่นเก็บเส้นผมนะคะ และตรงกลางนะคะก็จะเป็นผ้าขนสั้นแล้วก็ขนยาวสลับกันไปค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีคู่มือภาษาไทยมาให้เราด้วยค่ะก็จะบอกรายละเอียดการใช้งานนะคะอย่างละเอียดเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะต้องมาประกอบด้ามก่อนค่ะ นี่ค่ะเข้าที่แล้วนะคะก็จะดังแกรกแบบนี้เลยและตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวด้ามบนสุดค่ะหลังจากที่เพื่อนๆชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะคะใช้งานครั้งแรกนะคะเพื่อนๆจะต้องจับก้านดึงขึ้นนะคะแล้วก็ดึงให้สุดให้ดังแก๊กเลยค่ะเพื่อเริ่มการใช้งานครั้งแรกค่ะ และหักลงเป็นการเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะไฟ LED ข้างหน้าก็จะติดค่ะตรงนี้นะคะเห็นไหมคะว่ามีไฟแสดงสถานะแบต โชว์ขึ้นมาแล้วค่ะก่อนจะใช้งานนะคะก็อย่าลืมเติมน้ำด้วยค่ะ การใช้งานนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะก็ให้เรากดปุ่มเปิดปิดตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้นะคะเครื่องก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ และถ้าหากว่าเราอยากจะพ่นน้ำนะคะเราก็กดปุ่มตรงนี้ค่ะ เครื่องนะคะก็จะพ่นน้ำไปข้างหน้าค่ะ คือกล้วยจะบอกว่าเนี่ยกล้วยอะไม่แทบจะไม่ต้องก้มลงไปเหมือนที่เราเคยใช้ไม้ถูพื้นเนี่ยที่เราจะต้องแบบว่าก้มก้มถูถูอย่างนี้ใช่ป่ะคะอันนี้เราแค่บังคับเขาค่ะว่าเราอยากจะให้ไปทางไหนนะคะ แค่นี้เองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราไม่ต้องที่จะแบบใช้แรงกดลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องนะคะ ก็จะสั่นอย่างนี้นะคะ ออกแรงขัดให้เราเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็แค่ดันไม้ไปอย่างนี้นะเห็นไหมดูดิกล้วยไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะ ซึ่งตัวไม้ด้ามจับนะคะ ก็สามารถที่จะแบบหักมุมได้อย่างนี้เลยค่ะ เข้ามุมนะคะได้อย่างนี้เลย เวลาเลิกใช้งานนะคะ กดปุ่มปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แค่หักไม้ขึ้นเท่านี้เองค่ะ แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงส่วนไหนของบ้านนะคะ ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแค่วางแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยไม้ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ไว้สัก 2 นาทีค่ะ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ เครื่องก็จะปิดให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะรีวิวให้ดูแล้วกับไม้ถูพื้นไฟฟ้าไร้สาย LED ตัวนี้สะดวกสบายใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแทบจะแย่งกันถูพื้นที่บ้านเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะคะ เดี๋ยวกุ้ยจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ และเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กุ้ยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มีอีก 2 ช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือ TikTok แล้วก็ Line Official นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องไอ้กล้วยให้กล้วยรีวิวให้ดูค่ะ บ๊ายบาย